สวัสดีครับ FiX HOBBY นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัว WL นะครับ Q696 นะครับ เป็นโดรนที่มีกิมบอลรักษาระนาบ 2 แกนนะครับ ตัวนี้นะครับ รีโมทเป็นแบบ 2 ทางนะครับ แล้วก็ที่รีโมทเนี่ยบอกความสูงของตัวโดรนนะครับ บอกระยะเวลาบินนะครับ บอกความเร็วในการบินนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ให้ดูไฮไลท์ของตัว 696 นะครับ เขาเป็นโดรนที่ มีกิมบอลรักษาระนาบ เห็นไหมฮะ นะครับ มีลูกยางกันสั่นนะครับ กิมบอลเขาทำงานได้รวดเร็วมากนะครับทำงานได้ดีกว่า CG 035 หรือว่าโดรนแพงๆหลายๆรุ่นด้วยซ้ำนะครับ เป็นโดรนเหมือนเป็นกิมบอลเหมือนมอเตอร์ brushless นะครับเขาทำงานไวมากๆ เมื่อสักครู่ผมลองแล้วนะครับ ภาพไม่มีอาการเอียงเลยนะครับ เวลาผมโยกนะครับ แต่ยังไม่ได้ลองบินนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะลองบินกันเลยนะฮะ โอเคนะครับ เริ่มต้นนะครับ อันนี้ผมทำไว้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเริ่มต้นใช้งานนะครับ เริ่มต้นใช้งานเนี่ย กดเปิดวิทยุนะครับ แล้วก็โทษทีนะครับ เสียบแบตตัวลำก่อนนะครับ แล้วก็เปิดวิทยุนะครับ จากนั้นให้ดันสติ๊กขึ้นลง1ครั้ง ไฟเขาจะนิ่งแบบนี้นะครับ ไฟเขาจะติดค้างนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเปิด Wi-Fi ที่โทรศัพท์นะครับ เปิด Wi-Fi นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อที่ชื่อ Wi-Fi UFO นะครับ พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็เปิดแอปที่ชื่อ wltoys นะครับ หาโหลดได้จาก Google Store นะครับ Google Play นะครับ โทษทีนะฮะ แล้วก็พอได้มาแล้วเนี่ย หลังจากเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วนะครับ ถึงจะเปิดแอปนะครับ จะเปิดแอปก่อนนะครับ ทีนี้พอได้แอปมาแล้วนะครับ ก็กด Play เข้ามาก็จะเจอหน้าตาของตัวกล้องนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองบินดูนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม Auto Take Off นะครับ หรือว่าเอาลงนะครับ สั่งได้จากปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ ปุ่มนี้เป็นปุ่มสั่งก้มเงยกล้องนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ผมจะสั่งก้มกล้องนะครับ โอ้โหกล้องเจ๋งมากครับ กล้องนี่แบบว่า เหมือนตัวราคาแพงๆอะครับ นะฮะกดค้างเลยนะครับ กดค้างหรือปล่อยแค่ไหนก็ได้หยุดแค่นั้นนะครับ จากนั้นนะครับนะฮะ อันนี้จะเป็นปุ่มสำหรับ กดถ่ายวิดีโอนะครับ ถ้ากดค้างยาวๆนะครับ จนหน้าจอเขาเป็นสีเหลืองนะครับ ปุ่มไอคอนวิดีโอนะเป็นสีเหลือง หมายความว่าเขากำลังถ่ายวิดีโออยู่นะครับ หรือจะกดถ่ายที่นี่เลยก็ได้นะครับ จะบันทึก ถ้ากดที่ตัวนี้จะบันทึกที่ตัวมือถือ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดูเลยนะครับ กดตัวนี้นะครับ โอเค เขาลอยขึ้นมาแล้วนะครับโอ้โหลอยได้นิ่งมาก ลอยได้นิ่งมาก นะครับอันนี้ผมเล่นโหมด low นะครับอันนี้เล่นกลางแจ้งเดี๋ยวผมจะเล่นโหมด high นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับอันนี้คือโหมด high นะครับ อันนี้คือโหมด high ตอนนี้เราบินโหมด high แล้วนะครับ สังเกตว่าผมจะมีการดึง stick ค้างเอาไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าโดรนมันบินเอียงหรืออะไรนะครับแต่ว่าบางทีก็มีการสู้ลมไปในตัวนะครับ สามารถพิมพ์ช่วยได้นะครับ พิมพ์ช่วยได้ นะครับ อันนี้ผมพิมพ์ช่วยนะครับ กดเข้าไป ผมจะลองบินใกล้ๆดูนะครับ ลองบินช้าๆดูนะครับช้าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปล่อยมือให้ดูนะครับเขาไม่ได้มี GPS นะครับแต่ว่าเขามีความเสถียรในตัวนะครับ นะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมพิมพ์ขวาไว้นะครับเขาจะมีอาการพิมพ์ซ้ายไว้นะครับอาจจะมีอาการไหลซ้ายได้นิดหน่อยนะครับ นี่นะครับความเสถียรของเขานะครับ ไม่ได้มี GPS นะครับผมไม่ได้บอกมี GPS นะฮะ แต่เขาบินได้ค่อนข้างเสถียรเห็นไหมครับ โอ้บินได้ดีเลยครับ นะฮะ ผมจะลองบินสูงกว่านี้นะครับ ตอนนี้ที่หน้าจอนะครับบอกว่าความสูงอยู่ที่ประมาณ5เมตรนะครับ ความสูงประมาณ5เมตรนะความเร็วประมาณ8กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมลองบินเร็วๆดู เดี๋ยวผมลองบินเร็วๆนะครับ ตัวนี้บอกอยู่ที่20กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นะอันนี้ลอง hop แบบ nose in ใกล้ๆดูนะครับ ดูความนิ่งของภาพนะครับ ดูความนิ่งของตัวลำนะฮะ คือตัวลำเขามีความนิ่งระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าจะให้บินได้นิ่งๆเนี่ยอยู่ที่ประสบการณ์อยู่ที่การฝึกฝนนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นว่าบินนิ่งๆแล้วบอกเอ้ยทำไมซื้อของผมไปแล้วนิ่งนะครับพอไปบินเองไม่นิ่งไม่ใช่นะครับ โดรนทุกลำนะครับต้องฝึกนะครับต้องฝึกบินนะครับ นะผมจะไม่บอกว่าเอ้ยของผมนิ่งมากๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับแต่ว่าอยากจะบอกว่าลำเนี้ย กิมบอลดีมากนะครับเดี๋ยวให้สังเกต กิมบอลนะครับผมโยกนะครับ กิมบอลไม่โยกตามเห็นไหมฮะกล้องไม่โยกตามเห็นไหมครับ ให้สังเกตที่ตัวกล้องนะครับ โอเค วันนี้ รีวิวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ นะเดี๋ยวผมจะเอาลงมาจอดละนะครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดูอีกรอบนึง แบตเตือนแบตอ่อนนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่ได้ชาร์จมานะครับเดี๋ยวเรามาลงจอดนะครับเดี๋ยว ผมจะใช้ปุ่ม auto landing นะครับใช้ปุ่ม auto landing ในการลงจอดเดี๋ยวลงจอดบนหญ้าดีกว่า นะครับ ไฟกระพริบแบบนี้คือลงเขาเตือนว่าแบตอ่อนนะครับผมกดสั่งลงนะครับสั่งลงนะฮะ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยนะครับ ผมก็กดหยุดถ่ายวิดีโอนะครับ กดค้างจนไอคอนนี้ เป็นสีเหลืองดับไปนะครับ ขั้นตอนการปิดนะครับให้ดึงแบตที่ตัวลำก่อนนะครับโดยหนีบที่ตรงนี้นะครับ หนีบเข้าไปนะครับแล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วถึงจะทำการ ปิดนะครับปิดรีโมท นะครับ ก็เท่านี้ครับเรียบร้อยสำหรับตัว WL นะครับ Q696 นะครับ ตัวนี้ราคาเป็น Wi-Fi นะครับราคาอยู่ที่ 4,150 บาท นะครับ มาพร้อมกับกิมบอลนะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพจากการบินให้ดูด้วยนะครับว่าภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ นะท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เพจนะครับ FiX HOBBY นะฮะเป็น F ฟิตปลา I X กากบาท H ฮ่องกง O W B Y นะครับ แล้วก็ Line ID นะครับเป็น FiX HOBBY เหมือนกันครับ F ฟิตปลา I X กากบาท H ฮ่องกง O W B Y นะครับแล้วก็ เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรจะเป็น 0917495515 นะครับหรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0877507034 นะครับวันนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับไว้ลำหน้าเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้มีการ์ดกันใบให้นะครับแต่ผมไม่ได้ใส่นะครับแล้วก็มีใบสำรองมาให้1ชุดแล้วก็อะแดปเตอร์นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ